หยุดเลิกทำร้ายตัวเองได้แล้วค่ะทุกคน วันนี้ กลับมารักตัวเองมากขึ้น ในบางครั้งเราเจอปัญหา แต่ เราไม่จำเป็นจะต้องไปอธิบายให้กับคนอื่น ฟังอะไรมาก เพราะในบางจุดในบางโอกาส เขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเรารู้ตัวดีว่าเรากำลังจะทำอะไร เพราะฉะนั้นจงกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น โฟกัสตัวเองให้มากขึ้น อะไรที่มันปล่อยผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป และปีนี้อย่าคิดเยอะ ให้ลงมือทำไปเลย อะไรที่เรามัวว่ารอ perfect วันนี้ฉันยังไม่ได้แต่งหน้า วันนี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง จะลงคลิป จะลงโพสต์ จะลง จะไลฟ์อะไรสักอย่างก็ได้ ที่ให้มันขยับ ไปทีละเล็ก ทีละเล็ก ทีละเล็ก วันละหนึ่งองศา เขาบอกว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง ให้เราปฏิบัติตัวเองอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน มันเป็นหลักของการที่พิสูจน์มาแล้ว หลายๆคนมักจะเปลี่ยนโดยแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการ เหมือนกับเราตื่นเช้ามาไปแปรงฟัน ขี้เกียจขนาดไหน งอแงขนาดไหน คุณก็ต้องไปแปรงฟันอยู่ดี โดยที่คุณ จะงอแงก็ตาม แต่ยังไงคุณก็ต้องไปแปรงฟัน โดยจะขยี้ตาจะลืมตายังไงก็ช่าง แค่โฟกัสสิ่งเล็กๆว่าฉันจะไปอาบน้ำ ฉันจะพับที่นอน ฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในบางครั้งเราไป เห็นวิวดีๆ แล้วเราอยากอัดคลิปมาแต่เผอิญตัวเองยังไม่สวย ใช้วิธีในการพากย์เสียงได้ไหม ใช้วิธีในการแบ่งปันได้ไหม แม้แต่คนที่เขาตื่นมาเขายังไม่ได้แต่งหน้าแปรงฟัน เฮ้ย เขากล้าโชว์หน้าสดได้ด้วยเหรอ คุณกล้าโชว์ ฉันก็กล้าดู แต่เชื่อไหม คลิปคลิปนั้นน่ะ ครูยุ้ยรู้สึกว่าอยากดูมากกว่า ว่าเขาทำยังไง เขามาแชร์ไลฟ์สไตล์ยังไง เขาบวกข้อคิดว่าเขาตื่นเช้ามาเขาทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น มันรู้สึกทุกๆอย่างมันเป็นคอนเทนต์ได้หมด แค่ว่าเลิกคิดเยอะ อะไรปล่อยวางไปได้ก็ปล่อยวางไป และมัวไปแคร์คนอื่น บอกได้เลยว่ามันจะไม่ได้ขยับเขยื้อนใดๆ วันนี้จงกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง จงกล้ารักตัวเองมากขึ้น จงกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยได้ทำ